ย้ายลูกไปแล้วโลซ่า เอาไป เอาไปไหน ให้อยู่หน้าห้องก็ไม่อยู่ คาบไป กระเตงลูกไป อ่ะ ดูดู แล้วจะเอาไปไหน เอาเอาลูกไปไหน ลูกเยอะแยะโลซ่าฮะ แล้วขึ้นได้หรือเปล่า เอาดูดู โอ้โห สูงสูงแล้วกระโดดขึ้นเลย ดูดูครับ ให้เราเอาไว้นี่ไม่อยู่นะ โน่น คาบไป โอ้ย โลซ่า จริงๆเลยเนาะมึงเนาะ อ่ะ เอาไปไว้ไหนล่ะโลซ่า อืม ไหนหนูเอาลูกหนูไว้ไหนเอา โน่น ไหนเอาไว้ไหน อ๋อเอาไว้ตรงนี้ โอ้ นุ่น เป็นคาบลูกเป็นมาซ่อน นุ่น เออ ดูดู อืม อยู่นี่ เอาอยู่นี่ก็อยู่ เออ อยู่นี่ก็อยู่ อยู่นี่แหละ